สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้วใส่ละจอมยุ่งไปทางใดล่ะ จอมยุ่ง เขาแรงเขาไงใส่ละ เขาแรงเขาไงเขาแรงเขาไง ไปใส่ละ มื้อนี้ยายแก้วสิพาถ่ายจอมยุ่งออกคอกแต่ดึกๆบ่มีตัวใดเห่าเลย เขาแรงเขาไงใส่ละ อันนี้ก็จอมยุ่งนี่ แต่บ่ออกซุมนี่ เป็นพันน้อย เขาแรงเขาง่ายนุ่นจอมยุ่งมาแล้วจอมยุ่งมาแล้ว <laughs> ออกคอกแต่เด็กเด็กโอ้ย เขาแรงเขาง่าย นุ่นออกคอกแต่เด็กเด็กผุ่นผุ่นผุ่นเห็นบ่หุ่น จอมซนจอมดื้อ ขนาดโอ้ยกอดลอกไว้ปานใดก็ยังอันออกได้พี่น้องมีความสามารถอันมา ไซบีเรียนนี่นี่เบิ่งเบิ่งความมันมึน ความมันมึนเด้อเด้อ มึนคักผุ่นแล่นหยอกกันพุ่น พุ่น พุ่นหยอกกันกับบักอัน ลูกชิ้นเนาะ จอมซน อากาศเย็นไปพี่มาเร็วเร็ว ลูกชิ้นลูกเอิญพอแรงเขาไงมามามาเร็ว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  มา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 ผู้ใดมันเอามีดมาย่ำ มาเร็วเร็ว มามา เดี๋ยวแปลงพักสิมุน โอ้ย <laughs> แล่นต่ำคนเลยเด้อพี่น้อง หมาพันธุ์นี่บ่ได้ย่านไปเก็บมาเร็วเร็ว มาเร็วเร็วมาเร็ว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  จอมซนจอมซน เอามีดมาเล่นสูนี่ เนี่ยมาเล่นอยู่หน้าบ้านพี่ มึนคัก มามาเร็วเร็ว ก็แรงก็ง่าย เพิ่นเพิ่นเพิ่นเห็นบ่ ความมึนน่ะ นั่นเอามีดไปเล่นอีกแล้ว พุ่นมันเอามีดมาแล้วพุ่น เอามาเอามามีดนั่น มัดสิบาดปากเอามา โอ้ย มันสิบาดปาก <laughs> มันความมันดื้อ เอาไว้ก่อน มึนคัก พุ่น มันความดื้อพุ่น มาพี่เลยเข้าไง มานี่เลยเร็ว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  อืม จอมซน ร่วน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  จอมซนมานี่เลยไม่ต้องไปทางนั้นมา เขาแรงเขาแรง มาเล่นอยู่หน้าบ้านห้ามไปหลังบ้านเดี๋ยวแปลงพักมุน โอ้ยโอ้ย <laughs> บางความมันดื้อด้วยโดดจ้อง หน้าคน ท่านผู้ชมวินเบิดและล่ะ วินเบิดแล้วเบิ่งดูนี่ ความมึนมาเลยมาเลย ปุ่น ทั่วเทียบทั่วแดนปุ่น อืม เห็นบ่ มึนสุด เบ็ดหยังหยอกแต่กัน มาเลยเข้าไงเข้าแรง เข้าแรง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 มามามาอย่าไปหลังบ้านนะ มาเลยมาเลยมาเลย เอ้ย เออเออเออกัดคนเดี๋ยวกูตีมึงเด้อนี่ มันมันกัดลิ้นเด้มันมันบ่แม่นมันอันนั้นเด้คน มันมักหยอก มาเลยมาเลยไม่ต้องไปเลยนะ ว่ากูจะไปฮู้จะบ่ เอาอยู่กับหมาจะได้กูนอนอยู่ในเฮือน พ่อใหญ่ไล่เอามันเข้าพ่อใหญ่ไล่ตื่นมาเห็นมันแล่นเล่นอยู่นอก มันออกคอกได้กูบ่ได้เอาขังเด้เมื่อคืนนี่ไผเอาขังสั่น
ค่อยในคลัง
อ่านมึงอย่าว่าแต่กูบ่ล็อกบัดนี้
ค่อยนั่นล็อกค่อยจนดึงประตูพุ่น
นั่นละนั่นละมันเก่งก็ยังว่ามันเก่งหมาอันนี้มันเก่งมันสามารถเปิดประตูได้ ว่าแต่กูบ่ล็อกกูล็อกตลอดแต่ว่ามันเก่งหมาฝรั่งมันละเก่งเด้
ดีติดกงมันไม่
โอ้ยติดหยังก็ติดโลดหมานี่มันละเก่งเด้ สั้นกระแพงสูงๆมันสิขึ้นได้ ไปใส่ละบัก เขาง่ายนะ หมาอันนี้มันละเก่งแท้ เข้าง่ายเข้าง่ายเข้าง่าย เข้าแรงเข้าแรง ไปใส่ละไปเฮ็ดแปลงผักเขามุนซะเนาะหั่น อันนี้เขาง่ายเข้าแรงไปไหนแล้วล่ะ โอ้นู่น <laughs> ดูนะนอนอยู่นะ กัดแขนคนติกเตะเอาซะดอกดีมึนเด้อ เห็น เว้าพื้นมึงอยู่นี่เห็นบ่ เห็นว่าเว้าพื้นมึงอยู่นี่ซุ้มกี่มึนหลวง อืมกินมื้อหลวง นั่นมันความดื้อของมันเบิ่งเอามาเอาอะไรไปนะ ไม่ต้องเลย มึนหลวงมีคู่เล่นนี่ บักลูกชิ้นน้อย มันใหญ่แล้วแต่ว่ามันเป็นพันธุ์นี้ <laughs> คู่เล่นของมันนั่น จอมซน ตัวน้อยๆนุ่งเสื้อให้เจ้าไปแก้ทิ่มใส่ <laughs> มีความสามารถแก้เสื้อได้เด้หมาก็ได้ อืม ฝุ่นเบิ่งมันหยอกกัน มุนเบิดอิหยังเนี่ยมุนต้นไม้ต้นไหล มันเฮ็ดมุนอุ้ยปุ้ยมันมีความสามารถกินส้มจี๊ดได้ อืมอืม บักส้มจี๊ดนี่มันกินได้เด้ เอาค่าแรงค่าไง พุ่น พุ่นโอ้ย มันโดดต่ำไปรถได้เอ้า นี่ มันสิโดดต่ำไปโลดมันบ่ได้สนนำไผพุ่น โอ้ยมันหยัง หน้าบาด มันหยังหน้า ไปแล้วพุ่น เอามื้อนี้ก็ถ่ายคลิปหมาละมีแนวถ่าย <laughs> หมาลักออกคอก คอกก็อัน ล็อกอย่างดีเดะแต่มันออกได้ <laughs> ผู้นั้นก็ว่าผู้นี้ล็อกผู้นี้ก็ว่าผู้นั้นล็อกกัน ให้เพิ่นให้เพิ่นล็อกมื้อนี้หั่นเพิ่นว่าอั่น ยายแก้วล็อกประตูบ่ดีก็เลยให้เพิ่นล็อกมื้อนี้ เป็นคือเก่าเนาะเอาสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องยายแก้ว Family หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย